สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ AR Sport นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับวันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 103 ไซตามะปะทะทัตสึมากิ รุนแรง เอาเลยครับความเดิมในตอนที่แล้วนั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับทัตสึมากิครับเกิดขึ้นทัตสึมากิเนี่ยใช้พลังจิตโจมตีไซตามะไปหลายครั้งด้วยกันครับแต่ว่าไซตามะเขาไม่เป็นอะไรครับและไซตามะยังจับมือของทัตสึมากิไว้ตลอดครับทัตสึมากิเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับก็เลยใช้พลังจิตแรงขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากนั้นครับไซตามะมองเห็นปฏิกิริยาบางอย่างที่ทัตสึมากิกำลังเริ่มจะใช้พลังจิตที่แรงขึ้นครับหลังจากนั้นไซตามะก็ดึงทัตสึมากิเข้ามาโอบกอดนั่นเองครับและหลังจากนั้นก็บอกทัตสึมากิว่าเราไปทำกันข้างนอกดีกว่าหลังจากนั้นก็ภาพก็ตัดมาครับภาพครับก็ตัดมาครับเราก็จะเห็นบรรยากาศของเมืองเอซิตี้ครับเต็มไปด้วยผู้คนครับแล้วก็รถลาที่เต็มไปจำนวนมากนั่นเองครับกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งหลังจากนั้นครับภาพก็ตัดมาเราก็จะเห็นป้ายครับเอซิตี้สมาคมฮีโร่ไปทั้งนั้นหลังจากนั้นครับก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่าพวกเราใกล้จะถึงแล้วนะฮีโร่อพาร์ตเมนต์ที่พวกเราเฝ้ารอคอยหลังจากนั้นเราก็จะเห็นรถคันหนึ่งครับที่มีครอบครัวหนึ่งครับกำลังจะเดินทางไปที่สมาคมฮีโร่นั่นเองครับหลังจากนั้นครับคุณแม่ที่อยู่ในรถก็พูดขึ้นมาว่าฉันน่ะแทบจะรอเห็นมันไม่ไหวแล้วนะเมื่อเราไปถึงที่นั่นน่ะเราคงไม่ต้องมาหวาดกลัวอะไรอีกต่อไปใช่แล้วเมื่อไม่นานมาเนี่ยอยู่ดีๆมนุษย์ประหลาดก็เพิ่มขึ้นจำนวนมากต่อให้ฉันเป็นหนี้ถึง35 ปีก็เทียบไม่ได้กับความปลอดภัยที่พวกเราจะได้มาหลังจากนั้นคุณลูกก็พูดครับว่าฮีโร่มืออาชีพก็อาศัยอยู่ที่นั่นเหมือนกันใช่ไหมครับผมอยากจะรีบไปเจอฮีโร่ไวๆจังเลยครับผมอยากจะขอถ่ายรูปพวกเขาเย่เย่เย่หลังจากนั้นก็ภาพก็ตัดมาครับเจ้าหนูน้อยก็เหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างแวบๆครับเอ๊ะนั่นมันนกเหรอครับหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับเราก็จะเห็นลำแสงครับที่พุ่งออกมาจากสมาคมฮีโร่นั่นเองครับเหมือนกับฝนดาวตกเลยทีเดียวภาพครับก็ซูมมานั่นก็คือไซตามะครับกำลังโอบกอดทัตสึมากิอยู่ครับแล้วก็พุ่งออกมาครับพยานออกมาจากสมาคมฮีโร่นั่นเองครับหลังจากนั้นครับสองคนเนี่ยก็ตกลงมาที่พื้นครับกระเด็นกระดอนไปเลยครับหลังจากนั้นทัตสึมากิก็พูดกับไซตามะว่านี่นายจะกอดฉันไปถึงไหนเนี่ยไอ้คนลามก หลังจากนั้นครับทั้งสองคนครับก็ไม่ได้ตกลงพื้นครับกำลังลอยอยู่นั่นเองไซตามะก็ยังกอดทัตสึมากิโดยไม่ปล่อยครับหลังจากนั้นครับมีปฏิกิริยาบางอย่างครับนั่นก็คือทั้งสองคนเนี่ยกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่บนกลางอากาศนั่นเองครับเป็นการหมุนที่รุนแรงมากๆเลยครับหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับทัตสึมากิ ก็ทำให้ไซตามะหลุดจากการกอดไปได้ครับแต่ไซตามะก็ยังจับมือของทัตสึมากิโดยไม่ปล่อยเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นทัตสึมากิก็เหวี่ยงไซตามะไปมากลางอากาศครับภาพตัดมาครับเราก็จะเห็นทัตสึมากิครับเหวี่ยงไซตามะลงพื้นอย่างรุนแรงครับแรงกระแทกทำให้พื้นบริเวณนั้นเนี่ยเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับแรงกระแทกของไซตามะเนี่ยมันรุนแรงมากๆเลยครับหลังจากนั้นครับไซตามะก็ยังไม่ยอมปล่อยมือจากทัตสึมากิครับทัตสึมากิก็เลยพูดว่าทำไมแกถึงไม่ยอมปล่อยมือสักที แกแอบชอบฉันเหรอ ก็ฉันปล่อยมือเธอไปอ่ะเธอก็จะหนีฉันไปหาฟุบุกิน่ะสิฮะหนีงั้นเหรอนี่แกล้อเล่นใช่ไหมทำไมฉันจะต้องหนีคนอ่อนแออย่างแกด้วยอ่ะฉันน่ะเหนือกว่าแกด้วยซ้ำไปนะ อ่ะเอาสิหลังจากนั้นครับไซตามะก็ปล่อยมือทัตสึมากิทันทีครับทัตสึมากิก็สะบัดมือครับเหมือนกับรังเกียจนั่นเองครับปึ๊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 บ ฉันว่าหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับถ้าฉันน่ะใช้พลังจิตรุนแรงขึ้นมาอีกสักนิดหน่อยหลังจากนั้นทัตสึมากิก็ใช้นิ้วของตัวเองครับเหมือนกำลังจะดีดไปที่หัวเหม่งของพี่ไซตามะนั่นเองครับภาพตัดมาครับแรงดีดของทัตสึมากิครับทำให้ไซตามะเนี่ยกระเด็นไปไกลมากๆเลยครับหลังจากนั้นทัตสึมากิก็พูดขึ้นมาว่านายก็คงไม่ตายหรอกมั้งหลังจากนั้นครับไซตามะก็พยายามเบรกแรงกระแทกของทัตสึมากิครับจากพลังจิตของทัตสึมากินั่นเองครับไซตามะเนี่ยสามารถยืนกับที่ได้ครับแต่ภาพที่ไซตามะเห็นนั่นก็คือข้างหน้าของไซตามะเนี่ยก้อนหินขนาดใหญ่ครับกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้าครับนั่นก็คือการควบคุมของทัตสึมากินั่นเองครับทัตสึมากิก็ใช้ก้อนหินขนาดใหญ่ครับโจมตีใส่ไซตามะอย่างต่อเนื่องครับกลายเป็นพายุหมุนทอร์นาโดขนาดใหญ่มากๆเลยครับที่อยู่ต่อหน้าไซตามะไซตามะเมื่อเห็นดังนั้นครับก็พูดขึ้นมาว่า ว้าว นั่นมันดูน่าสนุกจังเลยแฮะมันน่าสนุกเหมือนกันนะหลังจากนั้นก็ภาพก็ตัดมาครับนั่นก็คือก้อนหินขนาดใหญ่ครับที่พุ่งตรงใส่ไซตามะครับมันออกมาจากฮอลโดที่ทัตสึมากิกำลังสร้างขึ้นมาครับโจมตีใส่ไซตามะอย่างต่อเนื่องครับไซตามะเนี่ยก็หลบอย่างชิวๆอย่างสบายๆครับไปเรื่อยๆหลังจากนั้นครับการหลบของไซตามะก็ยังหลบไปเรื่อยๆนั่นเองครับภาพตัดมาครับเราก็จะเห็นฮอลโดขนาดใหญ่ครับที่อยู่ใกล้สมาคมฮีโร่นั่นเองครับฮอลโดเนี่ยยังโจมตีต่อเนื่องครับใส่ไซตามะนั่นเองครับหลังจากนั้นครับก็ตัดมาที่ห้องบัญชาการของสมาคมฮีโร่ครับเป็นสำนักงานนั่นเองครับตรวจพบความผิดปกติทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือห่างออกไป2 กิโลเมตรครับบางทีมันอาจจะเป็นมนุษย์ประหลาดก็ได้นะครับตอนนี้มันยังอยู่ห่างไกลอยู่ครับต้องเฝ้าระวัง ยังไม่มีฮีโร่เลยนะครับเราไม่สามารถติดต่อกับเมทัลไนท์ได้ในตอนนี้ครับหลังจากนั้นภาพครับก็ตัดมาครับเราก็จะเห็นหัวหน้างานครับกำลังบ่นอยู่นั่นเองครับแม่งเอ้ยประเมินภัยพิบัติระดับเนี่ยเราต้องใช้ฮีโร่ระดับคลาส S เลยนะในการจัดการแล้วใครล่ะจะเป็นคนออกไปหลังจากนั้นลูกน้องก็ตอบมาว่าเรากำลังรอการติดต่อกลับมาครับในขณะนี้หลังจากนั้นครับเราก็จะตัดภาพมาครับเห็นเจ้าหนูคนหนึ่งครับที่อยู่ในรถแล้วก็เห็นฮอลโดครับกำลังเคลื่อนย้ายเข้ามาใกล้รถมากๆเลยครับฮะว้าวว้าวมันกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ว้าวนั่นมันอะไรครับนั่นมันอะไรมันเข้ามาใกล้กว่าเดิมอีกนะครับหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับเจ้าหนูเนี่ยยังตื่นเต้นกับทอร์นาโดที่เข้ามาใกล้รถมากๆเลยครับหลังจากนั้นก็ใช้กล้องส่องทางไกลครับส่องไปดูที่ทอร์นาโดนั้นครับเด็กน้อยคนนี้ก็เห็นทัตสึมากิครับอยู่ในหน้าจอนั่นเองครับโอ้สุดยอดเลยครับฮีโร่คลาส S ทัตสึมากินี่นาทัตสึมากิกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งครับหลังจากนั้นครับเราก็จะเห็นไซตามะครับอยู่ท่ามกลางการโจมตีนั่นเองครับแบบชิลๆครับยืนเฉยๆแล้วมองหน้าทัตสึมากิแบบหน้าตาเฉยชาอีกแล้วครับหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับนั่นก็คือคุณพ่อครับของครอบครัวนี้พูดขึ้นว่าพวกเราเพิ่งได้เห็นเหตุการณ์ที่สุดยอดตะกี้เองนะถ้าฮีโร่คลาส S จะต้องมาต่อสู้ใกล้กับสมาคมฮีโร่ขนาดเนี้ยใกล้สำนักงานใหญ่ขนาดเนี้ยแสดงว่ามันเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นจริงๆพวกเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ซะก่อนไม่ครับไม่ครับไม่เอาพวกเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกว่านี้ครับผมอยากคุยกับเธอผมเป็นแฟนคลับตัวยงของเธอนะครับนั่นครับคุณแม่ก็รีบเบรกคุณลูกทันทีครับอย่างโง่ไปหน่อยหน้าเหมือนกับดุนั่นเองครับหลังจากนั้นครับภาพก็ตัดมาครับก้อนหินขนาดใหญ่กำลังพุ่งตรงไปที่รถครับแต่ความเร็วของไซตามะครับก็เข้ามาขัดขวางต่อยก้อนหินก้อนนั้นครับแตกกระจายไปเลยทีเดียวหลังจากนั้นไซตามะก็ตะโกนบอกทัตสึมากิครับว่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันอันตรายนะจะเล่นอะไรก็ระวังสิ่งของที่อยู่รอบตัวเธอหน่อยสิ คุณไซตามะมันเรียกว่าการเล่นเหรอครับหลังจากนั้นครับภาพก็ตัดมาครับทัตสึมากิก็พูดกลับคืนไปว่าเฮ้ยอย่ามาดูถูกฉันนะฉันรู้หรอกนะว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่หลังจากนั้นครับทัตสึมากิก็ควบคุมก้อนหินครับพุ่งตรงใส่ไซตามะอย่างเต็มแรงครับไซตามะเนี่ยปัดออกไปอย่างง่ายๆครับแต่ว่าการปัดของไซตามะครับมันทำให้ก้อนหินก้อนนั้นกระเด็นไปกำลังจะทับรถครับภาพที่เราเห็นครับนั่นคือไซตามะบ่นครับว่า แม่งเอ้ยหลังจากนั้นครับไซตามะก็วิ่งด้วยความเร็วแสงครับนั่นนี่คือยังเป็นภาพซ้อนอยู่นั่นเองครับวิ่งเพื่อไปช่วยรถคันนั้นครับหลังจากนั้นครับรถคันนี้ก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าครับเกิดอะไรขึ้นนั่นนี่คือฮัตสึมากิครับมาช่วยก่อนที่ไซตามะจะวิ่งมาถึงซะอีกครับแปลว่าอะไรเนี่ยฮัตสึมากิเร็วกว่าไซตามะงั้นเหรอหลังจากนั้นครับฮัตสึมากิก็พูดขึ้นมาว่านี่มันอันตรายนะดูก่อนสิว่าจะปัดอะไรอ่ะไอ้โล้น หลังจากนั้นก็ภาพก็ตัดมาครับไซตามะก็พูดว่าอะละละเรียกฉันว่าอะไรนะใหญ่เตี้ยหลังจากนั้นครับเมื่อพูดคำนี้ครับทัตสึมากิก็รู้สึกโกรธอย่างเต็มเต็มครับ แกพูดอะไรนะฮะคราวเนี้ยฉันน่ะจะขยี้แกให้เป็นปุ๋ยเลยทีเดียวหลังจากนั้นเจ้าหนูน้อยครับก็เห็นทัตสึมากิที่อยู่ใกล้ๆมากๆเลยครับก็พูดว่าคุณทัตสึมากิครับหลังจากนั้นครับทัตสึมากิก็วางรถลงครับแล้วก็พูดว่าเจ้ารถรีบไปเดี๋ยวนี้เลยไปได้แล้วอ๋อลูกได้คุยกับเธอด้วยงั้นเหรอนั่นมันเจ๋งไปเลยนะฮะครับฮะครับคุณพ่อหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับทัตสึมากิครับก็เริ่มการโจมตีใส่ไซตามะครับเมื่อไม่มีอะไรมาขัดขวางการต่อสู้แล้วทัตสึมากิก็ใช้พลังของตัวเองครับได้เต็มที่นั่นเองครับไซตามะครับก็ตกใจครับแล้วก็พูดว่าเอ๊ะจะผลักฉันอีกแล้วหรือไงแค่ยึดตัวเองเอาไว้ก็พอสินะหลังจากนั้นครับแรงกระแทกของทัตสึมากิครับก็กระแทกใส่ไซตามะอย่างเต็มๆครับแรงกระแทกของพลังจิตทัตสึมากินั้นมันมหาศาลมากๆเลยครับในตอนนี้แต่ไซตามะก็พยายามยืนอยู่กับที่ให้ได้ครับ มันไม่มีทางหรอกนะหลังจากนั้นครับการที่ไซตามะยืนอยู่กับที่ครับเพื่อรับแรงกระแทกของทัตสึมากิตัวไซตามะไม่เป็นอะไรครับแต่เสื้อผ้าของไซตามะมันทนไม่ไหวครับขาดหลุดลุ่ยเลยทีเดียวครับไซตามะก็ตะโกนด้วยความตกใจครับว่า แจ็คเก็ตของฉันหลังจากนั้นทัตสึมากิก็ยังพูดต่อไปอีกครับว่ายังไม่จบหรอกนะหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับทัตสึมากิใช้พลัง shockwave ของตัวเองครับกระแทกไซตามะเป็นคลื่นเลยทีเดียวครับกระแทกซ้ำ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 จนไซตามะเนี่ยกระเด็นถอยหลังไปเรื่อยๆครับตอนนี้แรงกระแทกของทัตสึมากิมันรุนแรงเหลือเกินและหลังจากนั้นภาพก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับเอาละครับพลังของทัตสึมากิครับสามารถกระแทกให้ไซตามะถอยหลังไปได้ครับถือว่าเป็นแรงกระแทกที่แรงมากๆเลยครับตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรครับไซตามะจะรู้สึกโกรธและเอาคืนทัตสึมากิบ้างหรือไม่มันน่าติดตามเหลือเกินครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเข้าสู่ช่วงตอบคอมเมนต์ครับผมคนแรกครับนั่นก็คือคุณอำนวยแซ่เจ้าครับผมอยากให้ทัตสึมากิโดนหมัดของไซตามะหมัดที่ไซตามะต่อยจีนอสนะครับ แล้วทัตสึมากิก็จะได้รู้ถึงความน่ากลัวของไซตามะ เป็นการต่อยลมนั่นเองครับเป็นการต่อยขู่นั่นเองน่าจะโดนสักครั้งหนึ่งครับจะได้รู้ว่าไซตามะสุดยอดจริงๆครับแต่นิสัยของทัตสึมากิครับไม่ได้ยอมอะไรง่ายๆนะถ้าจะต่อยต้องต่อยแบบของซุนริวครับต่อยให้เสื้อผ้าขาดไปเลยครับ <laughs> หลังจากนั้นครับ โอ้ลืมโอเคคอมเมนต์ที่2ครับคุณโฮโตไพส์ครับคนเนี้ยเป็นแฟนคลับมานานแล้วครับติดตามผมมานานแล้วแล้วก็คอมเมนต์แทบจะทุกคลิปเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับผมเพิ่งสังเกตว่าฟุบุกิใส่ชุดแบบเดียวกับทัตสึมากิครับแล้วคือกระโปรงเป็นแฉกๆหรือฟุบุกิใส่แบบนี้มานานแล้วครับความจริงก็ใส่มานานแล้วครับแต่แฉกไม่เท่ากับพี่สาวครับพี่สาวนี่ต้องอาศัยความเซ็กซี่ทางด้านข้างล่างฮะส่วนเธอเนี่ยมีความเซ็กซี่ทางด้านบนครับที่ใหญ่อยู่แล้วครับก็เลยไม่จำเป็นจะต้องแหวกเยอะนั่นเองครับอันนี้เป็นลายเส้นของอาจารย์มุรุตะนะครับที่พยายามวาดให้แตกต่างครับแต่ฉบับของอาจารย์วันเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันครับคอมเมนต์ที่3ครับมาจากคุณ OX Gamer ครับบอกว่า พี่อยากดูอีกอะเนื้อหากำลังสนุกเลยทำคลิปออกมาอีกเยอะๆนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเยอะๆนะครับแล้วก็ต้องรอผมด้วยนะครับเพราะตัดต่อเพียงคนเดียวทำคนเดียวทำทุกอย่างคนเดียวครับเพราะฉะนั้นอาจจะช้าหน่อยครับ คอมเมนต์ที่4ครับขอยังเป็นของคุณ OX Gamer ครับบอกว่านาทีที่ 15.08 อ่ะ มาทำกันข้างนอกอ่ะมันฟังดูแปลกๆนะครับ <laughs> ไม่แปลกหรอกครับคือการไปสู้กันครับคิดลึกๆครับคิดลึกๆ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับนั่นคือคุณเจสแพนครับบอกว่าผมป่วยเป็นมะเร็งครับติดตามตลอดเพราะเรื่องเนี้ยมันเบาสมองดีครับขอบคุณแอสด้วยครับผมก็ขอเป็นกำลังใจกลับคืนไปครับรักนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับจากคุณตวงผม <laughs> ชื่อมันแปลกๆนะครับบอกว่าวิธีการกอดผู้หญิงแบบเนียนๆฮ่า พี่ไซตามะของเราเนี่ยสุดยอดมากๆเลยครับหลังจากจับมือครับแบบเนียนๆก็ตีเนียนเอามากอดนั่นเองครับหลังจากนี้เรานึกไม่ออกเลยทีเดียวครับว่าจะทำอะไรต่อ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับมาจากคุณอิสคูฉากคล้ายๆอิฮิโกะลากไอเซนย้ายไปต่อสู้เลยนะครับฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูเลยครับ น่าเสียดายครับมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับว่ามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมไปหาอ่านดูแล้วกันครับขอโทษจริงๆครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมก็ชอบเหมือนกันครับบีใช่ไหม คอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้ครับมาจากคุณวันเดอร์4867ครับ บอกว่านาทีที่ 15.03 ไปทำข้างนอกนี่มันหมายความว่าอะไรครับแล้วก็มีแฮชแท็กกลับคืนมาด้วยครับว่าใครเป็นคนทำลายหมู่บ้านของจีนอสครับเรียกว่าน้องครับอยากรู้มากๆเลยครับคงไม่ได้อยากรู้ว่าไปทำกันข้างนอกคืออะไรครับแต่คงอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำลายหมู่บ้านของจีนอสครับผมทำคลิปแล้วนะครับพี่ทำคลิปแล้วจริงๆครับอย่าลืม ยังไม่ขอตอบในนี้แล้วกันครับไปดูในคลิปที่ทำแล้วกันครับทำเพื่อน้องเลยนะครับวันนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามฟังจนจบครับรักทุกคนครับถ้าใครฟังจนจบเลย คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าฟังจบแล้ว วันนี้สวัสดีครับ